It's a wedding. We're having a wedding.
นักเรียนสวัสดีครับ
Everybody is attending.
วันนี้เรามาเรียนเรื่องนี้นะ
It's a wedding.
เอาหน้าที่หน้าหน้า
We're celebrating.
เอาหน้าหนึ่งสามสามก่อนเอาหน้าหนึ่งสามสามก่อนครูช่วย
Everybody is attending.
ครูช่วยสองสองข้อเลย หน้าหนึ่งสามสามครับ อันนี้นะนักเรียน
หนึ่งสามสาม
ใช่
โอ้ยโอ้ยเบาเบา
เขาบอกว่า
เขียนลำบากเลยเหรอเขา
บริษัทแห่งหนึ่งจัดเลี้ยงอาหารหนึ่งร้อยเอ้ยขอโทษครับสี่ร้อยสี่สิบสี่ชุดครับ ร้านอาหารติดราคาอาหารชุดละหนึ่งเอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาท บริษัทต้องการเงินทั้งหมด บริษัทต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่นักเรียนครับ หัวข้อแรกหน้าหนึ่งสามสามนะลูกนะ เขาบอกว่าวิเคราะห์โจทย์ วิเคราะห์
อ๋อ
ตรงวิเคราะห์ นักเรียนจะต้องมีกี่ข้อมูลครับ ตรงวิเคราะห์ นักเรียนต้องมีกี่ข้อมูลครับ สามตัว
คุณครู
วิเคราะห์นะ
บอกว่าขีดค่านะไม่
โอเคไหม
ค่า
วิเคราะห์นะครับ อู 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 นักเรียนต้องวิเคราะห์สามตัวครับ หนึ่งคืออะไรครับ หนึ่งคือ
สี่ร้อยสิบ
อะไรครับ
บริษัท
อาหาร สี่ร้อย
สี่สิบชุด
สี่สิบชุด ข้อมูลที่สองครับ นักเรียนชุดละใช่ไหมครับ ชุดละเจ็ดร้อยเจ็ดเอ้ยเจ็ดร้อย
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าบาท ข้อมูลที่สาม
บริษัทต้องจ่าย
บริษัท
ต้องจ่ายเงินทั้งหมด
จ่าย เงินเท่าไหร่ เห็นไหมเหมือนนักเรียนที่ครูทำให้นักเรียนขีดเส้นจำได้ไหมครับปากกาน้ำแดงปากกาน้ำดำปากกาน้ำเงินและก็ปากกาน้ำดินสอถูกไหมฮะ
ครูดินสอมันไม่มี
<laughs> เมื่อครู มาเขียนแบบนี้ปุ๊บนักเรียนต้องเขียนเป็นข้อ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 ให้เขาก็บอกว่าดำเนินการแก้ไขโจทย์ปัญหาดำเนินการแก้ไขโจทย์ปัญหาครับ นักเรียนครับดำเนินการนักเรียนจะดำเนินการอย่างไรครับ นักเรียนจะดำเนินการเขาอย่างไรครับ การดำเนินการทำยังไง
สิบสามเนาะ
นักเรียนครับคราวนี้ดำเนินการแก้ไขโจทย์ปัญหาจะเป็นไงครับ ก็ดำเนินการอ๋อปากกาน้ำดำขอปากกาน้ำดำเอานะปากกาน้ำดำอ่ะ
นี่น่าจะเขียน
หน้าที่หนึ่งสามสามครับลูกดำเนินการ
อัพตรงไม่เสร็จเลย
ดำครับดำดำดำเนินการ
ดำหนี
นักเรียนครับว่าดำเนินการนักเรียนเขียนกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ อาหารชุดเดียวใช่ไหมชุดเท่าไหร่
ชุดละพันห้า
สี่
ชุด
ร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาท
เจ็ดร้อย ห้าบาท
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบห้าบาท ชุดที่สองก็เจ็ดห้าห้าแต่คราวนี้
ร้อย
ชุดที่หนึ่ง
สี่ร้อย
ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง โอ้เยอะมากครับจนกระทั่งถึงชุดสุดท้ายครับ ชุดที่อะไรครับ
สาม
ชุดที่สี่ร้อย
สี่สิบ
สี่สิบ นักเรียนครับเพราะว่ามันบวกมาเรื่อยๆๆๆๆนักเรียนใช้วิธีการอะไรดีครับ นักเรียนจะนั่งบวกกันไหมครับ
ไม่
ใช้วิธีการอะไรอ่ามันคือใช้วิธีการคูณครับนักเรียนก็เอาตัวนี้ครับ เอาอันนี้ครับ ก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบห้าคูณสี่ร้อยสี่สิบถูกไหมครับ อันนี้คือการดำเนินการถูกต้องไหม เขาว่าหาคำตอบลูก หาคำตอบนักเรียนหาคำตอบเลยครับหาคำตอบได้เลยครับเจ็ดร้อย ห้าสิบห้า หาหา คำตอบ ก็เลยครับตั้งคูณให้คุยเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบห้าคูณด้วยสี่ร้อยสี่สิบครับ อันนี้มีศูนย์ บรรทัดแรกได้ศูนย์หมดถูกต้องไหมครับ สี่อยู่หลักอะไรนะ สี่อยู่หลัก
หลักสิบ
ใส่อะไรก่อน
ศูนย์
สี่ห้า
ยี่สิบ
ใส่ศูนย์ทด
สอง
สี่ห้า
ยี่สิบ
ใส่
สอง
สองทด
สอง
สี่เจ็ด ยี่สิบแปดเป็นยี่สิบ
สามสิบ
เออเป็นสามสิบถูกต้องครับสี่อยู่หลักอะไรนะ
ร้อย
ใส่ศูนย์กี่ตัว
สองตัว
สี่ห้ายี่
สิบ
สี่ห้าต่อไปสี่ห้ายี่
สิบ
บวกสองเป็นยี่สิบ
สอง
ใส่สองทด
สอง
สี่เจ็ด
สามสิบ
บวกสองเป็นสามสิบ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ศูนย์บวกสองบวกสองได้สองสองเออเออเออ ถูกไหมครับ คำตอบนักเรียนต้องบริษัทต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ครับ สามแสน
สามหมื่นสองพันสองร้อย
บาทโอเคครับจบสิ้นสุดครับ
ครับ เดี๋ยวจะไม่บอก
ได้ยัง
นักเรียนครับเรามาดูในหน้าที่หนึ่งสามเจ็ดครับลูกข้อแรกเลย นักเรียนหน้าหนึ่งสามเจ็ดข้อแรกนะครับ อ่านโจทย์ก่อน ประภัย จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละหกร้อยห้าสิบบาท
รถซาเล้งไปบ้าง
เดือนละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่ะ อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ถูกต้องไหมครับลูก
ครับ
แต่เขาบอกว่าประภัยเนี่ยจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละหกร้อยห้าสิบบาท จ่ายค่าผ่อนรถ จักรยานยนต์ เป็นสามเท่าของค่าอินเทอร์เน็ต และจ่ายค่าเช่าบ้านเป็นสองเท่า ของค่าผ่อนรถจักรยาน ประภัยจ่ายค่าบ้านเดือนละเท่าไหร่อุ้ย หนักมาก ประโยชน์ประโยคสัญลักษณ์แรกครั้งแรก เขาว่านักเรียนดูนะ แนวคิดก่อนนะ ค่าอะไรครับ ค่าอิน ค่าอิน นักเรียน นักเรียนครับอันนี้คือวิธีทำใช่ไหมครับ
ออสการ์โชว์ตัวด้วยโชว์ตัว
เขาบอกว่า ค่าอินเทอร์เน็ตครับ
เออโชว์ตัว
ค่าอินเทอร์เน็ต
ไอ้นั่นน่ะเห็นออสการ์น่ะออสการ์อยาก
ค่าอินเทอร์เน็ตเดือนเท่าไหร่ครับ
ออสการ์อยากโชว์
เดือนละ
หกร้อยห้าสิบ
แต่ยังไงออสการ์ก็ไม่ติดเดี๋ยวครัวไปถ่าย
เดือนละหกร้อยห้าสิบบาท
ยังไงก็ติดอยู่ดี
ค่าผ่อนรถอะครับ ค่า ผ่อนรถ ค่าผ่อนรถเท่าไหร่ครับ
ค่าผ่อนรก
สองเท่า
วันนั้นค่าผ่อนรกแล้วกู
รถรถ สองเท่าสองเท่าของใครครับของ
ของ
ค่า
ค่าอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตครูขออนุญาตใช้ตัวย่อนะ
ครับ
อินเทอร์เน็ต
นักเรียนครับนักเรียนถามครูถามนักเรียนก่อนเลยว่า นักเรียนจะได้ค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละกี่บาทครับ
เดือนละ
ได้ค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละกี่บาท
หกร้อยห้าสิบ
ฮะ ค่า ค่าอินเทอร์เน็ตเดือนละหกร้อยห้าสิบถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้ว พอผ่อนรถเนี่ยเป็นสองเท่าของค่าอินเทอร์เน็ต ใช่ไหมสองหรือสามโอ้สามเท่าครูขอโทษ
สาม
สามเท่าสามเท่าของคือการ สามเท่าของคือการ
คูณ
เท่าเท่าของคือการคูณครับ เท่าของคือการคูณโอเคไหมเพราะฉะนั้นครับ
ว่าตอบ หกคูณ
ค่า
ห้าสิบคูณสาม
ผ่อนรถ การคูณก็คือใส่ใส่เครื่องหมายคูณเลย
ออสการ์อย่านั่งเล่น
ค่าผ่อนรถจริง ต่อเดือน
ออสการ์นั่งเล่นหนู
ต่อเดือนนะ นักเรียนครับสามคูณศูนย์ได้
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์
หกคูณเอ้ยสามคูณห้าได้
ห้า
สามห้าสิบ
ห้า
ห้า
ใส่ห้าทด
หนึ่ง
สามหก
สิบแปด
สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบ
เก้า
แปลว่า ผ่อนผ่อนรถเดือนละกี่บาทลูกเออ ใช่บอใช่บออ่าถูกถูกถูกผ่อนรถเดือนละกี่บาทครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันเก้า
อันนี้เออไอ้มุกมันเอา
ร้อยห้าสิบ
ของ
ถูกไหมครับ
เอาไปโยนใส่ถังขยะ
เขาบอกว่า
ออสการ์มันเก็บขึ้นมาแล้ว
จ่าย
แล้วตักก็เอาไปใส่แบตเตอรี่
ค่า ค่าอะไรครับ
ไอ้มุกไอ้มุกมันเอาโยนใส่ถังขยะ
จ่ายค่าเช่าบ้าน
ดูนะไอ้มุก
สองเท่า
เช่าบ้านเท่าไหร่ครับ
สองเท่า
ไอ้มุกโยน
ครูวางสองนี้ได้ไหมหรือต้องวางที่ศูนย์
ดูหน้าดิดูหน้าดิ
ศูนย์
วางตรงกับศูนย์
โยนโยนทำไม
เท่า
คูณ
ไม่รู้
เท่า
มัน
ของ
ดูดูหน้า
ค่า
ดู
ห้า
รถ ผู้ถามครับ
เจ็ด
จ่าย ค่า เช่า
วันนั้นอาจจะไม่
บ้านจริง จ่ายค่าเช่าบ้านจริงอันนี้คือรูปแบบการอะไรนะ คูณ
ศูนย์
สองคูณศูนย์ได้
ศูนย์
ศูนย์
สองคูณห้าได้
สิบ
ใส่ศูนย์ทด
หนึ่ง
สองเก้า
สิบแปด
สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบ
เก้า
ใส่เก้าทด
หนึ่ง
หนึ่ง
สองหนึ่ง
สอง
สอง
เป็น
สาม
สาม
นับ
หนึ่งสองสามมูลค่า
หนึ่งสองสาม
หน่วยอย่าลืมบาท
สามพันเก้าร้อยบาท
โจทย์ก็ถามว่าประภัยจ่ายค่าบ้านเดือนละเท่าไหร่ จ่ายค่าบ้านเดือนละเท่าไหร่ครับ
สามพันเก้าร้อยบาท
ก็ตอบครับ ตอบ
ตอบ
สาม
พันเก้าร้อย
พัน เก้าร้อย
บาท
บาท นักเรียนรูปแบบประโยคสัญลักษณ์นักเรียนเห็นรูปแบบเขาทำอะไรกันอยู่ คูณมาตลอดถูกต้องไหม
คูณ ครับ
เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เริ่มครับรูปแบบประโยคหกร้อยห้าสิบคูณอะไรก่อน
หกร้อยห้าสิบคูณ
คูณอะไรก่อน
สาม
คูณสามและวงเล็บปิดถูกต้องไหมครับ ถูกไหมเพราะมาทำชุดนี้ก่อนถูกไหมและคูณอะไรครับ
คูณสอง
คูณสองและตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับกับกล่องสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
จบแค่นี้ครับลูก นี่คือรูปแบบเขา บางทีนักเรียนอาจจะตีรูปแบบออกตั้งแต่แรกที่นักเรียนบอกครูว่าคูณคูณคูณนักครูก็เลยทำวิธีทำมาก่อน และค่อยขึ้นไปเขียนรูปประโยชน์สัญลักษณ์ทีหลัง
ครูวงเล็บ
มันดูง่ายขึ้นไหม
ง่ายขึ้นครับ
บางทีเรารู้ว่ามันทำอะไร เราทำมันขั้นตอนก่อนก็ได้ลูก แล้วก็ค่อยขึ้นไปสร้างรูปประโยคสัญลักษณ์ก็ได้
It's a wedding.
รูปประโยคสัญลักษณ์จะสร้างแบบนี้ก็ได้
We're having a wedding.
หรือจะไม่ใส่วงเล็บก็ได้ ได้ทั้งสองกรณี ครับ
Everybody is attending.
เพราะฉะนั้นวันนี้มีการบ้านแค่นี้ มีใครไม่เข้าใจอยากจะถามครูเพิ่มเติมไหมครับ
It's a wedding. We're celebrating.
ถ้าไม่ถ้าบอกแล้วก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Everybody is attending.